ขอขอบคุณเพจผู้แปลกิวี่มังงะสบายๆ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับฟังกันเลย Let's go เหลียงเฉินมาแล้วเหรอ มาแต่ตัวก็พอลูก ไม่เห็นจะต้องเอาอะไรมาเลยนี่นา มาแล้วเหรอพี่เหลียงเฉิน ฉันมีโจทย์ที่แก้ไม่ได้ตั้งเยอะแยะ พี่ช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ เหลียงเฉินลูกกินข้าวเที่ยงที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวนะไปทำปีกไก่ต้มโคกให้กิน หืม แม่ทำไมตอนหนูขอให้แม่ทำให้กิน แม่ก็ไม่เห็นจะทำให้หนูบ้างเลยอ่ะ พอพี่เหลียงเฉินมา ก็ทำให้ทันทีเลยหนูงอนแล้ว <laughs> เธอเป็นนักเรียนใช่ไหมะ เดี๋ยวพวกพี่พาไปดื่มโอเคไหม พวกแกจะทำอะไร โอ้โอ้ยช่วยด้วย ช่วยฉันที เป็นอะไรไหมเว่ยเว่ยพี่จัดการพวกนั้นเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงนะ ขอโทษนะคะพี่เหลียงเฉิน เว่ยเว่ยมันเป็นเพราะว่าเยซูเหลียงงั้นเหรอ หรือว่าเธอชอบเขาแล้วงั้นเหรอ ไม่ใช่หรอกค่ะ พี่เหลียงเฉิน ฉันเห็นพี่เป็นพี่ชายของฉันมาโดยตลอด นอกจากแม่แล้วก็มีพี่นี่แหละที่ดีกับฉัน ไม่เป็นไรนะเว่ยเว่ยแม้ว่าเธอจะปฏิเสธพี่แต่พี่ก็จะช่วยเธอถึงที่สุดแน่นอน พี่สัญญากับคุณนายไว้แล้วว่าพี่จะเป็นคนดูแลเธออย่างดี ขอโทษนะคะพี่เหลียงเฉินไม่ใช่ว่าเพราะว่าพี่ไม่ดี แต่มันเป็นเพราะว่าฉันไม่เหมาะสมกับพี่มากกว่า ก่อนหน้านี้เว่ยเว่ยใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเก่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่งั้นเหรอ ถ้าตามข้อมูลที่ผมได้มาก็ใช่ครับ นายหาข้อมูลให้ฉันทีว่าแม่ของอุยเวยเสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วเสียไปเพราะอะไร ได้ครับท่านประธาน ที่แท้เธอก็ผ่านเรื่องอะไรมาเยอะสินะ ไม่น่าล่ะถึงได้เกลียดตระกูลอู่ขนาดนั้น เวยเวยกลับมาแล้วเหรอ ลูกไปช้อปปิ้งมาเหรอ ค่ะ ไปเดินเล่นมานะคะพ่อคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวขึ้นห้องก่อนนะคะ เมื่อไหร่เมิงเหมิงจะเป็นเด็กดีเหมือนเวยเวยบ้างนะ ฉันมาอยู่ที่บ้านนี้หนึ่งเดือนกว่าได้แล้ว แผนการทุกอย่างก็ค่อนข้างราบรื่น แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกหนักใจขึ้นทุกวันกันนะ ถ้าแก้แค้นสำเร็จแล้ว ฉันจะมีความสุขใช่ไหมนะ เมิงเมิงวันนี้ลูกโมโหใครอีกแล้วล่ะแม่บอกว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งสร้างเรื่องอะไรกับยายชั้นต่ำนั่นไม่ใช่เหรอ แม่เมื่อไหร่แม่จะจัดการกับยายนั่นเนี่ยหนูรอไม่ไหวแล้วนะ ไม่ต้องรีบร้อนหรอกแม่คิดแผนการออกแล้วล่ะ ตื่นแล้วเหรอเวยเวย รีบไปกินข้าวเถอะลูกกินข้าวเสร็จแล้วพ่อจะพาลูกกลับเมืองเมืองไปส่งที่มหาลัยเอง ได้ค่ะ พ่ออารมณ์ดีแบบนี้แสดงว่าโจยูหลินกับอูเมิงเมิงคงไม่ได้สร้างเรื่องอะไรสินะ หืม แปลกจังเลยแฮะ เตรียมรถเรียบร้อยแล้วเราไปกันเถอะ หรือว่าฉันจะคิดมากเกินไป ก็อาจจะใช่นะในใจฉันมันคิดแต่เรื่องจะแก้แค้นนี่นา นี่เมิงเมิงคราวที่แล้วลูกบอกว่าที่มหาลัยทำงานพรีเซนเตอร์อะไรสักอย่างไม่ใช่เหรอลูก ใช่ค่ะงานนี้มันเจ๋งมากเลยนะคะได้ข่าวว่าจะเชิญศิษย์เก่ามาร่วมงานเยอะมากเลยด้วยพี่สุเหลียงก็น่าจะได้รับเชิญมาด้วยเหมือนกัน พี่คะพี่สุเหลียงได้บอกอะไรพี่หรือเปล่า ไม่รู้สิพี่สุเหลียงเขางานยุ่งน่ะยังไงเขาก็ต้องจัดการเรื่องงานของเขาก่อนนั่นแหละ หรือว่าจะให้ฉันโทรไปถามเขาดีล่ะ ไม่ต้องหรอกประธานเยยุ่งขนาดนั้นเรื่องเล็กน้อยแค่นี้อย่าไปรบกวนเขาเลยจะดีกว่านะเวยเวยไม่ต้องฟังที่สองคนนี้พูดหรอกนะ เวยเวยลูกถ้าเรื่องที่มหาลัยเรียบร้อยแล้วลูกก็อย่าลืมบอกประธานเยเขาหน่อยละกันนะ แต่ไม่ต้องให้ประธานเยเขาดูแลลูกบ่อยๆก็ได้เข้าใจไหมลูก เข้าใจแล้วค่ะพ่อไม่ต้องห่วงนะคะขับรถกลับดีๆนะคะ นี่จะตอนอะไรอีกไม่ทราบฉันจะคอยดูนะว่าถ้าพี่สุเหลียงเขาไม่มาจริงๆแล้วก็จะดีใจขนาดนี้หรือเปล่า ไม่ต้องห่วงฉันหรอกว่าจะเป็นยังไงห่วงคนหน้าด้านแถวนี้ดีกว่านะการเรียกเขาว่าพี่สุเหลียงเต็มปากเต็มคำเลยเนอะ พี่สุเหลียงเขายอมให้เธอเรียกเขาแบบนั้นหรือเปล่า อีคอยดูเธอรอให้จบงานมหาลัยก่อนเธอฉันจะคอยดูว่าพี่สุเหลียงเขาจะเอาเธออยู่ไหม งานพรีเซนเตอร์คราวนี้คณะออกแบบของเราจะเลือกนักศึกษาที่ได้คะแนนสูงสุดทุกคนต้องออกแบบชุดเดรสออกงานมาคนละหนึ่งชุดนะ คลาสของเราจะเลือกอูเหมิงเหมิงกับอูเวยเวย มีหน้าล่ะเธอจะพูดเรื่องนี้แต่เช้าเลยที่แท้ก็เตรียมการไว้แล้วงั้นหรอ พี่คะงั้นพวกเราสองคนมาร่วมมือกันดีกว่านะคะทำเพื่อคลาสของเราไงดีไหม แน่นอนสิจ๊ะแล้วแต่น้องเลย รุ่นพี่คะช่วงนี้ฉันกับพี่สาวต้องช่วยกันทำงาน present วัน Open House นะคะอาจจะร่วมกิจกรรมของทางชมรมไม่ได้นะคะ เวยเวยฉันได้ยินจากอูเมิงเมิงว่าเธอจะร่วมทำ present งั้นเหรอเรื่องจริงใช่ไหมเธอเก่งมากเลยนะ อืม ฉันน่าจะแค่ฟลุกนะคะไม่ได้เก่งขนาดที่รุ่นพี่พูดหรอก รุ่นพี่กู้พูดกับฉันน่ะไม่เท่าไหร่แต่ทำไมถึงได้คุยกับอูเวยเวยท่าทางสนิทสนมขนาดนั้น หรือว่ายายสั้นต่ำนี่แอบไปรุ่นพี่งั้นหรอ อ๋อเหมิงเหมิงทำไมไม่เข้าชมรมตั้งหลายวันล่ะหัวหน้าชมรมบอกว่าจะพาเราไปกินปิ้งย่างด้วยล่ะ ทำไงได้ล่ะคะฉันต้องเริ่มงาน present นี่นาฉันก็ต้องทำมันออกมาให้ดีที่สุดสิคะ ถ้าไม่ใช่เพราะพี่สาวฉันไม่เอาไหนฉันก็คงไม่ต้องมานั่งปวดหัวแบบนี้หรอกค่ะ ใหญ่นั่นรังแกเธอเหรอเมิงเหมิงครั้งนี้พวกเราจะช่วยเธอเอง ใช่แล้วเมิงเหมิงมีอะไรพวกเราช่วยก็รีบโทรหาพวกเราได้เลยนะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรหรอกค่ะถ้าถึงเวลาที่ต้องการให้ช่วยจริงๆฉันจะรีบโทรหาเลยนะคะ พวกผู้ชายพวกนี้ชอบยายอูเหมิงจริงๆงั้นเหรอดูท่าทางน่าจะหาเรื่องใส่ตัวมากกว่า รุ่นพี่คะถ้าทางนี้ไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวกลับไปเตรียมงานก่อนนะคะนี่ก็ใกล้วันงานขึ้นทุกทีแล้ว ห้องชมรมอุยเหวยกำลังคุยกับท่านประธานชมรมอย่างน่าระรื่น อืมเธอรีบไปเธอรอเธอว่างแล้วค่อยไปเที่ยวกันนะ จากที่ฉันรู้ข้อมูลของยายอุเหมิงมาแม้ว่าเธอจะคะแนนดีแต่ว่าจิตใจของเธอนั้นแย่มากไม่เคยเห็นใครดีกว่าตัวเองเลย หรือว่าฉันต้องเปลี่ยนวิธีที่จะจัดการกับยายนั้น ขายภาพออกแบบเสื้อผ้าผู้ชายเสื้อผ้าผู้หญิงและเสื้อผ้าเด็ก รับประกันว่าของแท้ ใครเป็นคนโพสต์เนี่ยกล้าขนาดนี้เลยเหรอแคปช่องทางการติดต่อไว้ก่อนดีกว่าคงได้ใช้แน่นอน หว่านเมล็ดเอาไว้ก่อน ถ้าเกิดยายอูเมิงเมิงเห็นโพสต์นั่นแล้วก็มันคงจะดีมากเลย อันนี้เธอเป็นคนวาดงั้นเหรอ ใช่สิจ๊ะเพื่องาน present ครั้งนี้แล้ว พี่ต้องใช้พลังกายพลังใจ พลังสมองไปเยอะมากเลยล่ะ อืม ฉันก็พอจะรู้อยู่หรอกว่าเยนี่หนักเก่ง แต่คิดไม่ถึงเลยว่าเยนี่จะออกแบบได้เก่งขนาดนี้ ไม่ได้การละ เวลาใกล้เข้ามาแล้วตอนนี้งานออกแบบของฉันยังดีไม่เท่ามันเลย แม่คะ หนูไม่ยอมแพ้ยายคนชั้นต่ำแบบนั้นหรอกนะคะ แม่คะ ช่วยหนูคิดหน่อยสิคะ นี่มันก็งานง่ายๆไม่ใช่เหรอ ก็แค่งานกิจกรรมของมหาลัย ลูกเองก็ไปซื้อแบบที่คนอื่นออกแบบไว้ซะก็จบเรื่อง หนูหาแล้ว แต่ว่าในตลาดเนี่ยไม่มีภาพที่มันใช้ได้เลยนี่นา แม่คะคณะออกแบบของมหาลัย หนูติด top สามเลยนะ แม่ยังไม่เห็นผลงานที่นั้นมันทำออกมา ช่างเหอะ หนูหาใหม่ก็ได้ค่ะ ท่านประธานคะ ผอ.จางส่งหนังสือเชิญมาให้ท่านประธานค่ะ ในหนังสือบอกว่าอยากให้ท่านประธานเข้าร่วมงาน present Open House ของมหาลัยนะคะ เว่ยเว่ยก็อยู่มหาลัยนี้เหมือนกันนี่นา รายการที่หนึ่งละครเจ้าหญิงนิทรา นักแสดงหลิวเซี่ยว ลินเมิง ฟู่หลาง รายการที่สอง musical วัยรุ่นวัยใส นักแสดงชมรมการละคร รายการที่สามแฟชั่นโชว์ผู้รับผิดชอบอู่เมิงเมิง อู่เวยเวย บอกผอ.ด้วยว่าฉันจะเข้าร่วมงานนี้ แปลกจัง ชุดนี้ทำไมยิ่งแก้ก็ยิ่งเละล่ะ ไม่มีแบบอันไหนที่จะสู้ของยายอู่เวยเวยได้สักรูปเลยอะ เหมิงเหมิงเธอยังออกแบบไม่เสร็จอีกหรอฉันเห็นว่าอู่เวยเวยวาดเสร็จตั้งนานแล้วนะ แบบของฉันเสร็จตั้งนานแล้ว ฉันกำลังคิดอยู่ว่ามันจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม อู่เมิงเหมิงวาดเสร็จแล้วงั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันช่วย เหมิงเหมิง นี่คือแบบที่เธอออกแบบงั้นเหรอ สวยจังเลยอ่ะ เออ อือ <laughs> ไม่มีอะไรมากหรอก ถ้าเอาแต่ความสามารถในการออกแบบของฉัน ฉันกลัวว่าจะแพ้ยายอุยเหวยแน่นอน และในเมื่อมีคนยินยอมที่จะให้ฉันใช้ผลงานของเขา และทำไมฉันต้องทำให้ตัวเองลำบากด้วยล่ะ ถ้าฉันซื้อภาพออกแบบพวกนั้น งานของฉันมันก็ต้องดีกว่าของยายอุยเหวยนั่นแน่นอน ยายอุ๋ยเหวยนั่นใจแข็งจะตาย มันคงยอมไม่ได้ที่จะเห็นฉันชนะแน่นอน แบบนี้สิจะได้สนุก เออ แบบชุดของคุณไม่ทราบว่าจะขายไหมคะ ฉันจะซื้อแบบมาเข้าร่วมงานกิจกรรมของมหาลัยค่ะ และฉันก็ต้องได้ที่หนึ่ง ได้ คุณส่งภาพออกแบบของคุณแล้วก็เสนอราคามาได้เลยค่ะ แม้ว่าภาพนี้จะออกแบบมาได้ดีมาก แต่ไม่คิดว่าจะต้องเรียกถึงสองแสนเนี่ยนะ นี่มั่นใจฝีมือออกแบบมากเลยเลยสิท่า แม่คะ อยู่บ้านหรือเปล่าคะ หนูจะซื้อแบบชุดอ่ะ แม่ช่วยเช็คให้หน่อยนะว่าเป็นภาพต้นแบบหรือเปล่า เหมิงเหมิง เราไว้ใจคนขายภาพได้หรือเปล่าลูก แม่ตรวจดูแล้วว่าเขาเป็นนักออกแบบแต่ดูเหมือนว่าไม่ได้มีชื่ออะไรมากเลยนะ เพราะว่าหาข้อมูลเขาไม่เจอเลย แบบนั้นก็ดีไม่ใช่เหรอคะแม่ แม่ก็เอาภาพนั้นไปให้นักออกแบบที่แม่รู้จักดูให้หน่อย ให้พวกเขาแนะนำมาแบบนั้น เราก็สามารถรู้คะแนนภาพนั้นได้แล้วไม่ใช่เหรอคะ แถมยังตรวจสอบได้อีกด้วยว่าเป็นภาพต้นฉบับหรือเปล่า ได้ เดี๋ยวเรื่องนี้แม่จัดการให้เอง เดี๋ยวแม่ไปจัดการให้นะ ลูกอยู่ที่มหาลัยก็ระวังตัวหน่อยนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก ลูกทำอะไรลูกรู้ตัวดีใช่ไหม ครั้งนี้ฉันจะไม่เพียงแต่ชนะยายอุยเหวย แต่ฉันจะทำให้มันเป็นนักออกแบบไม่ได้อีกต่อไปเลย รอคอยความพ่ายแพ้ได้เลยยายคนสันต่ำ เว่ยเว่ยเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอก ฉันชินแล้วล่ะ เรารีบไปกันเถอะนะ ถ้าไปช้าเดี๋ยวในห้องสมุดจะไม่มีที่นั่งนะ หืม ขอโทษนะ ฉันคงไปกินข้าวกับเธอไม่ได้ พอดีที่บ้านเกิดเรื่องขึ้นน่ะ ไม่เป็นไรหรอก เธอรีบไปเถอะ งานของคุณใส่ได้เลยฉันจะซื้อ คุณส่งเลขบัญชีมาได้เลยเดี๋ยวฉันโอนเงินไปให้ ได้ค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมมือนะคะ อู่เหมิงเหมิง คนอย่างเธอมันก็ไม่ได้สูงส่งอะไรนี่นา แค่นี้ก็ติดกับดักฉันแล้ว เงินเข้าบัญชีของคุณจำนวน สองแสนหยวน มีเงินแล้วแบบนี้ฉันจะได้ผลลัพธ์มากกว่าการขายรูปนี้อีก ฉันจำได้ว่าเยจือกรุ๊ปก็มีบริษัทเสื้อผ้า ฉันโทรไปถามเขาดีกว่า บางทีฉันอาจจะหาเงินได้มากกว่านี้อีกเท่าตัวเลยก็ได้ เออเว่ยเว่ยเธอมาได้ยังไงเนี่ยวันนี้ไม่มีเรียนเหรอ ไม่มีเรียนค่ะ คิดถึงคุณอะฉันก็เลยมาหา ไอ้หยาไม่คิดเลยว่าท่านประธานเยกับคู่หมั้นของเขาจะหวานกันขนาดนี้อายสมัครเป็นติ่งได้ปะเนี่ย ฉันอยากจะขอซื้อพวกผ้าของคุณมาออกแบบเสื้อผ้าเอาไปทำการบ้านออกแบบนะคะ ในมือของพี่สุเหลียงพอจะมีช่องทางที่จะทำให้ฉันประหยัดเงินหน่อยได้หรือเปล่า มีสิ เธออยากได้อะไรก็บอกเลขาฉันได้เลยแต่เธอไม่ต้องจ่ายเงินหรอกนะ เธออยากได้อะไรฉันก็ให้เธอได้หมดเลย ไม่ต้องหรอกค่ะ ยังไงก็ต้องคิดเงิน ฉันขอให้คุณแค่ลดราคาให้ฉันก็พอ แต่ฉันไม่อยากจะรบกวนเงินของคุณ นี่เธอไม่อยากรบกวนฉันขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าเธอไม่ได้คิดจะมีความสัมพันธ์กับฉันจริงงั้นเหรอ คุณพูดเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่นา แต่ฉันตัดสินใจแล้วนี่นาเว่ยเว่ยเธอไม่รู้สึกอะไรกับฉันสักหน่อยเลยเหรอ นี่เขาจะทำอะไรเนี่ยที่เขาพูดมันหมายความว่ายังไงกันนะ ฮะนี่อย่าบอกนะว่าคุณซาเยสนใจฉันน่ะ แต่ฉันยังจำได้นะคะว่าคุณซาเยเคยบอกว่าไม่เคยสนใจอะไรกับเรื่องแบบนี้ไม่ใช่หรอ เออ ถ้าฉันยอมรับตรงๆว่าฉันชอบเธอ ยิ่งต้องหาทางที่จะอยู่ให้ห่างจากฉันแน่นอน แล้วถ้าไปพึ่งเจ้าเหลียงเฉินล่ะจะทำยังไง ช่างเธอ ฉันไม่ควรทำให้เธอตกใจ ฉันรู้ว่าเธอพยายามที่จะเข้าใจฉันแต่ว่า และฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรในตัวเธอด้วย แต่เธอก็ไม่ไปหาผู้ชายคนอื่นเด็ดขาด ฉันจำได้นะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันเตือนเธอ ฉันรู้ค่ะ เขาน่าจะระวังให้มากกว่านี้ เธอจะมาขอใช้ผ้าไม่ใช่หรอ เดี๋ยวฉันให้เลขาฉันพาไปเลือก เขาไม่ได้ชอบฉันแต่กลับจูบฉันตั้งหลายครั้งเนี่ยนะ นี่พวกคนรวยไม่มีความรับผิดชอบกันขนาดนี้เลยงั้นหรอ อืมช่างเธอถือว่าหมามันกัดก็แล้วกัน คุณอู๋คะคุณสามารถออกแบบชุดของคุณที่นี่ได้เลยค่ะ ถ้าอยากได้ผ้าแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวฉันก็จะให้คนไปเอามาให้ได้หมดเลยค่ะถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็บอกฉันได้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะตอนนี้ยังไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติมหรอกค่ะ นี่ใช้สถานะที่เป็นคู่หมั้นของท่านประธานเลยคิดว่าจะเข้ามาที่นี่เมื่อไหร่ก็ได้ตามอำเภอใจเลยงั้นเหรอ ผ้าพวกนั้นที่เธอเลือกน่ะเป็นผ้าไฮเอนทั้งนั้นเลยนะนำเข้ามาจากเมืองนอกทั้งนั้น แค่นักศึกษาเอาไปฝึกฝีมือแบบนี้มันสิ้นเปลืองเกินไปหน่อยหรือเปล่า จิใครจะเห็นนั่นเป็นคู่หมั้นของท่านประธานล่ะพวกเราก็คอยดูเธอสร้างสรรค์ผลงานขยะออกมาได้เลย ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนก็เจอแต่คนนินทาไม่เลิกเลยสินะ เว่ยเว่ยไปที่ฝ่ายออกแบบแล้วใช่ไหมและมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า คุณอู๋ดูท่าทางเฉยมากเลยค่ะดูท่าทางเหมือนกับว่าจะคุ้นเคยกับผ้าเหล่านั้นมาก่อนเลยด้วย เธอรู้ราคาผ้าทุกชนิดเลยล่ะค่ะฉันจะลดราคาให้เธอแต่เธอก็ไม่ยอม เข้าใจแล้วช่วงนี้เธอก็คอยดูแลเธอด้วยล่ะเว่ยเว่ยอยากได้อะไรก็ให้เธอไป ส่วนงานออกแบบของเธอกับผลงานของเธอก็อย่าให้ใครเห็นเด็ดขาด ได้ค่ะ รูปออกแบบนั้นมาส่งที่บริษัทเรียบร้อยแล้วนะแม่เอากลับมาให้แล้วเหมิงเหมิงแล้วลูกจะไปทำชุดที่ไหนล่ะ อย่าให้ยายคนชั้นต่ำอย่างอุยเหวยนั่นเห็นชุดลูกเด็ดขาดเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแย่งผลงานไป ไม่ต้องห่วงนะแม่หนูรู้จักรุ่นพี่ที่บ้านเขาทำธุรกิจแบรนด์เสื้อผ้าอยู่เยอะเลยค่ะเดี๋ยวหนูไปขอยืมห้องทำงานของเขาก็ได้ค่ะรับรองว่าจะไม่มีใครเห็นผลงานของหนูเด็ดขาด งั้นก็ดีเหมิงเหมิงยังไงก็ต้องทำดีกับพวกรุ่นพี่พวกนั้นเอาไว้มากๆเลยนะถ้าไม่มีใครคอยดูแลยังไงพวกนั้นก็จะช่วยลูกได้ ไม่ต้องห่วงค่ะแม่หนูรู้ดีว่าควรจะทำอะไรตอนนี้น่ะมีคนชอบหนูอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน คราวนี้ก็ถือว่าทำงานไม่ได้ช้าเท่าไหร่ เออ เวยเวยนี่คือรูปที่เธอออกแบบงั้นเหรอ ชุดนี่ออกแบบมาได้ high-end มากเลยนะ เธอไม่เคยแสดงออกให้ฉันเห็นเลยนี่นา ว่ามีความสามารถมากขนาดนี้ เวยเวยอยากร่วมมือกับเยจิกรุ๊ปของฉันหรือเปล่า เอ๊ะ